สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมผลจากการที่เราได้มีการล้างสารแพคโคเบตาโซนนะครับ ออกจากต้นทุเรียนนะฮะเพื่อเปิดทางให้ระบบรากสามารถกลับมาดูดอาหารได้ และดินนะฮะยอมปลดปล่อยธาตุอาหาร ให้รากสามารถที่จะดูดซับขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปเลี้ยงดอกตั้งแต่ระยะเหยียดตีนหนูมานะครับ เป็นมะเขือพวงเล็กบานหางแย้ไหมซึ่งผมก็ได้รายงานให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะและวันนี้นั้นนะฮะก็จะเป็นการรายงานจากช่วงระยะเท่าไข่ไก่ เตรียมที่จะขึ้นไปสู่ระยะกระป๋องนมนะครับ ว่าพัฒนาการของเขาเป็นอย่างไร มันดีจริงหรือไม่มันใช้ได้จริงหรือไม่ ผลของทุเรียนมีพัฒนาการให้อวบอ้วนมีพลูรอบลูก กลมสวยจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับสำหรับสวนนี้นะครับเป็นสวนที่เจ้าของสวนนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุค่อนข้างที่จะมากนะฮะ 75-76 ปีเข้าไปละนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะในเรื่องความรู้ในการบำรุงทุเรียนนะครับ อาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปบ้าง ผมยกตัวอย่างเช่น ระหว่างที่มีการสะสมดอกนั้นนะครับ ท่านก็ให้ปุ๋ยทางดินนะฮะในกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 12-3-3 ซึ่งจริงๆแล้วไม่พอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะเราไปรู้ทีหลังเราก็ได้มีการแก้ไขปัญหาให้นะครับ แล้วก็ค่าดินที่นี่นะครับ ค่าดินจะอยู่ที่ระดับ 3 มาหา 4 อยู่ประมาณนี้บางต้นก็ 3 บางต้นก็ 3 กว่า บางต้นก็ 4 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าระดับค่าของความเป็นกรดนั้นสูงทีเดียวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเข้าใจดีนะฮะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินของเรานั้นมันเป็นกรดนะฮะในระยะหัวเรี่ยวหัวต่อ โดยเฉพาะการที่จะเป็นดอกนะฮะไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเล็กต่างๆเนี่ยนะฮะเขาต้องการที่จะได้รับธาตุอาหารไปบำรุงส่งเสริมให้เขาได้มีการแผ่การพุ่งการยืดการขยายถ้าเขาได้กินธาตุอาหารอย่างสมบูรณ์นั้นนะฮะขั้วของเขาดอกของเขาก็จะแสดงความสมบูรณ์ให้เราเห็นนะฮะอวบอ้วน แผ่ยืดขยายมีน้ำมีนวลนะฮะอันนี้เพื่อนๆเข้าใจกันดีนะครับ แต่เนื่องจากว่าค่าดินที่มีระดับความเป็นกรดรุนแรงขนาดนี้นั้นนะครับ จะเห็นดอกทุเรียนของตัวเองนั้นนะครับ มีการยืดแผ่ขยายขั้วอวบอ้วนเปล่งปลั่งนะฮะ อันนี้ลืมได้เลยนะครับไม่มีทางเป็นไปได้นะฮะต่อให้ให้น้ำอย่างถูกต้องเหมาะสมอย่างไรก็แล้วแต่ ประการที่2นะฮะ หลายสวนมากนะครับก่อนที่จะทำให้ทุเรียนของตัวเองเป็นดอกนั้นนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการใช้สารแพคโคบิตาโซนในอัตราบางคนก็ให้ระดับพอดีบางคนก็ให้ในระดับบางเบาบางคนก็ให้ระดับที่ค่อนข้างที่จะมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเพื่อต้องการเห็นทุเรียนของตัวเองนั้นออกดอกนะครับโดยลืมไปว่านะครับหรือไม่เข้าใจว่าสารแพคโคนั้นหน้าที่ของเขาคืออะไรนะครับหน้าที่ของเขาก็คือยับยั้งการดูดใช้ธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางรากนี่แหละนะฮะซึ่งอัตราส่วนในการดูดอาหารขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับเป็น หนทางทางนี้แหละนะครับที่ดูดขึ้นได้มากมายเป็นพิเศษนะครับประมาณ 80% ในเรื่องของการดูดใช้ธาตุอาหารทั้งหมดนะฮะเมื่อเราได้เห็นดอกเริ่มมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นระยะเหยียดตีนหนูก็ดีนะฮะมือเขือพวงเล็กก็ดีเนี่ยนะฮะเพื่อนๆไม่ล้างออกเนี่ยนะฮะ สิ่งที่จะเห็นสังเกตได้เองนะครับบางคนนะฮะขั้วเรียวเล็กผอมกร้านแดง นะฮะไม่มีการยืดไม่มีการพุ่งอันนี้เพื่อนๆก็เข้าใจดีนะครับ แล้วการที่เราจะคาดหวังว่า ทุเรียนของเราจะเป็นลูก นะฮะจะเป็นผลอ่อนได้อย่าง กลมบล็อกรูปทรงสวยงามนั้นนะฮะอันนี้เป็นไปได้ยากถึงเป็นไปได้เนี่ยนะฮะถ้าเราไม่ล้างแพคโคออกนะฮะ การดูดใช้ธาตุอาหารมีอย่างจำกัดมีน้อยมากขึ้นไปด้วยความยากลำบากมากเนี่ยนะฮะการที่เจ้าของสวนจะเห็นลูกทุเรียนของตัวเองนั้นนะฮะอวบอ้วนนะฮะเบ่งหนามเบ่งพลูนะฮะในระดับเกรด A เกรด B เป็นไปได้ยากมากนะฮะซึ่งตรงนี้จึงได้ขอฝากย้ำไปยังเจ้าของสวนถ้าหากว่าท่านยัง ต้องการทำทุเรียนของตัวเองนั้นนะครับ ให้เขานำเงินเข้ามาในบ้านของเราได้มากที่สุดนะฮะไปช่วงชิงราคาของเกรด A เกรด B ให้มากที่สุดนั้นนะครับมีความจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องเข้าใจนะฮะเรื่องนี้และหาทางแก้ไขปัญหาซะนะครับ เอาละนะฮะเพื่อนๆครับสวนนี้ผมได้ให้ทางเจ้าของสวนนะครับได้ล้างสารแพคโคบิตาโซนออกนะครับในช่วงที่ระยะเหยียดตีนหนูผมให้ล้าง2ครั้งด้วยน้ำยาซุปเปอร์เคลียร์ขนาด2ขวดครึ่งนะฮะต่อน้ำ 1,000 ลิตร ฉีดพ่นล้างสารแพคโคนะฮะบริเวณดินใต้ทรงพุ่มที่มีรากเขาขออาศัยอยู่โดยเฉพาะรากฝอยรากอ่อนนะฮะ ซึ่งมีหน้าที่ดูดหาอาหารนั้นนะครับเราต้องฉีดให้ทั่วเลยนะครับแต่ละครั้งห่างกัน5วันพอนะฮะ ส่วนทางใบก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็ได้แนะนำให้ทางเจ้าของสวนนี้นะครับ ให้ใช้ไข่มองเพียงแค่ 1 ขีดนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะเพื่อนๆครับไคมอง 1 ขีดไปทำหน้าที่กระตุ้นการส่งเสริมการทำงานของโกรทฮอร์โมน 3 ตัว จิบเบอเรลลินไซโตไคนินและออกซินนะครับซึ่งผมก็บอกเพื่อนๆไปนานแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้ผสมธาตุอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งมีหน้าที่ไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกอ่อนนะฮะที่ชื่อเสบียงพลัสนะฮะในอัตรา 3 ขีดต่อน้ำ200 ลิตร นอกนั้น สิ่งที่พี่น้องจะทำเพิ่มเติมก็คือสามารถที่จะเติมยาแมลงนะฮะหรือว่าสารจับใบ ขึ้นไปได้นะฮะทำง่ายๆเพียงแค่นี้รอบการฉีดพ่นขึ้นทางใบอยู่ที่ประมาณ 7 วัน นอกนั้นนะฮะก็ดูแลการให้น้ำให้เป็นตามปกติอย่างเพียงพอนั่นเองนะครับจากนั้นผมก็ได้ให้พี่น้องเจ้าของสวนท่านนี้เนี่ยนะครับ ให้ใช้ 1500 นะครับหรือว่าแคลเซียมไนเตรตนะฮะเพื่อไปส่งเสริม การสร้างขึ้นลูกขึ้นเกล็ดนะครับหรือจะเป็นปั้นรูปทรงนะฮะตั้งแต่ระยะไข่นกกระทามาเป็นไข่ไก่นะฮะซึ่ง ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆครับเจ้าของสวนนะฮะมีความปลาบปลื้มมากนะฮะที่ได้เห็นสวนทุเรียนของตัวเองนั้น นะฮะมีระดับความสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ ต่อมาเมื่อประมาณวันที่ 1 วันที่ 2 มกราคม 2568 เนี่ยนะครับผมก็ได้เข้าตรวจเยี่ยมอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเราจะต้องติดตามผลงานช่วยประคับประคองเขาให้ผ่านไปได้เนี่ยนะครับ จึงได้ไปดูอีกนะฮะ ผลก็ปรากฏตามภาพที่เห็นเลยฮะเพื่อนๆครับลูกมีระดับการขยายตัวนะครับรูปทรงที่สวยตามที่ท่านได้เห็นนี้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะ เข้าสู่ระยะกระป๋องนมไปแล้วนะฮะเนี่ยเจ้าของสวนก็ยิ้มนะฮะ ไม่หุบกันเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละนะฮะเพื่อนๆครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยุ่งยากมากมายแต่ว่าบางทีบางครั้งเจ้าของสวนนั้นก็นานาแนวความคิดนะฮะ แต่ละแนวความคิดนั้นเพื่อนๆฟังนะครับ แต่ละแนวความคิดที่เราคิดเนี่ยมันก็จะพาเราไปทำตามในสิ่งที่เราคิด และผลที่ออกมามันก็จะเป็นไปตามนั้น นะครับเป็นไปตามช่องทางนั้นเลยนะฮะถ้าเราคิดถูก ผลผลิตของเราเนี่ยนะฮะทุเรียนของเราก็จะแสดงผลให้เราได้เห็นนะฮะว่า สรีระของเขาเนี่ยอวบอ้วนสมบูรณ์จริงหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราคิดผิดและเราไปทำผิดหรือละเลยเพิกเฉยเนี่ยนะครับทุเรียนของเราก็จะไปต่อลำบากมากพอไปต่อลำบากเนี่ยเป้าหมายปลายทางอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆคือหลงเนี่ยเขากำหนด ระดับการซื้อขายอย่างชัดเจนมาตรฐานมากนะฮะ ว่าลูกอ้วนกลมบล็อกคือเกรด A นะครับ3ภูเม็ดอย่างนี้นะครับเป็นเกรด B แล้วก็2ภูเม็ดเนี่ยเป็นเกรด C อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และแต่ละเกรดนั้นนะครับราคาก็ไม่เท่ากัน ฉะนั้นจึงเป็นการช่วงชิงกันนะครับว่าใครจะนำเงินเข้ามาหาเพื่อนๆได้ดีกว่ากัน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะกลับไปทบทวนในสิ่งที่ผมพูด และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะฮะก่อนดอกที่เขาจะบานอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยเสริมธาตุรองธาตุเสริมนะครับให้เขาอย่างถูกต้องเหมาะสม ลูกก็จะสมบูรณ์ท่านก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ นอกนั้นเพื่อนๆดูแลง่ายครับเพราะว่าเพื่อนๆนี้นะฮะการให้น้ำควรให้อย่างไร ให้เวลาเท่าไหร่ระยะการฉีดพ่นฮอร์โมนนะฮะควรจะฉีดพ่นกันอย่างไร อัตราเท่าไหร่ หรือป้องกันแมลงอย่างไร อันนี้พี่น้องเก่งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ผมเองนะฮะสามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมที่ปรึกษาให้กับพี่น้องเจ้าของสวนที่ติดต่อผมมา ผมก็ลงไปดูให้วัดดินให้นะครับ แล้วก็ให้แนวทางไปทำแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที จนลูกทุเรียนนั้นได้แสดงอาการอย่างนี้นะครับอวบอ้วนสมบูรณ์เปล่งปลั่งนะครับ ให้เราได้เห็นนะฮะไม่มีการขาดปุ๋ยขาดน้ำแต่ประการใดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นบันไดขั้นที่ 2 แล้ว ในการที่เราจะได้เงินเข้าบ้าน ซึ่งอีกไม่นานนะฮะเหลืออีกประมาณแค่ 2 เดือนเศษๆเราก็จะได้ขายแล้วนะครับ ผลงานก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ ถ้าหากว่าท่านยังพบเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ยังแก้ไขไม่ตกนะฮะก็ทักทายกันมานะครับ ผมยินดีที่จะเข้าไปตรวจสอบประเมินผล แล้วก็ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือกันนะครับ ให้ผ่านพ้นแต่ละวิกฤตปัญหาไปได้นะครับ โอเค คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ